มัวริซิโอ สุไลมาน ขู่ริบแชมป์เอสตราด้า ถ้าไฟหน้าไม่ใช่โรมันกอนซาเลส โดยล่าสุดก็มีรายงานข่าวว่า มัวริซิโอ สุไลมาน ประธานสภามวยโลกหรือ WBC ได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่า หากทางเอสตราด้านั้นไปชกกับฟังโก้ และไม่ได้ขึ้นชกกับโรมันกอนซาเลสในไฟหน้าแล้ว เขาก็จะพ้นสภาพแชมป์ของสถาบัน WBC ทันที โดยทางมัวริซิโอ สุไลมานได้ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าเขาตัดสินใจดึงดันที่จะเดินหน้าที่จะขึ้นชกกับโจชัวต่อไป เขาก็จะพ้นแชมป์ของเราทันที และเขาก็จะได้เป็นอิสระที่จะไปชกกับทางโจชัวฟังโก้ ตามคำสั่งของสมาคมมวยโลกหรือ ดับเบิลยู บี เอ ได้ สุไลมานกล่าว ไม่เพียงเท่านั้น คนใหญ่คนโตของสภามวยโลก WBC ได้กล่าวเสริมเพิ่มเติมว่า ทางเราพยายามที่จะให้เกิดไฟ rematch เอสตราด้าโรมันภาคที่สามมานานแล้ว ตั้งแต่ปีก่อน แต่ตอนนั้นไม่ได้สั่งไฟบังคับ พอทางโรมันเป็นรองอันดับที่สอง ต่อจากเจ้าแหลมศรีสะเกษรองอันดับที่หนึ่งในขณะนั้น แต่สุดท้ายทาง ดับเบิลยู บี เอ ก็มาสั่งไฟบังคับ ตัดหน้าเราไปในเวลาต่อมา ถ้าเขายังคงเดินหน้าจะชกกับโจชัวฟังโก้จริงๆ สถานภาพของแชมป์แฟรนไชส์ WBC ของเขาก็จะหมดลงไปทันที มันเป็นเรื่องที่เรานั้นตัดสินใจได้ง่ายๆ เพราะมันชอบธรรมอยู่แล้ว มัวริซิโอ สุไลมาน ประธาน WBC กล่าวปิดท้ายนั่นเอง